สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเนยกันนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะถามผม เยอะเลยเรื่องเนยเนี่ยว่าเราใช้เนยอะไรทำขนมนะครับ เนยในการทาบนขนมที่เสร็จแล้วเนี่ย ร้านเราอะเลือกใช้เป็นเนยสดนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะมาแนะนำเนยสักสองประเภทแล้วกัน ที่ผมรู้จักนะ ก็คือเนยสดแล้วก็มาการีนนะครับ ซึ่งมีราคาที่ถูกกว่า หรือบางคนอาจจะใช้เนยเทียมที่มันเป็นสีส้มๆเลย อย่างนั้นก็ ก็ได้ ราคาก็จะถูกลงมาอีกนะครับ ระหว่างความแตกต่างของเนยสดกับมาการีนเนาะ มันก็จะ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อเนี่ย ก็คือเนยสดเนี่ยมันทำจากนมวัวนะ แต่ว่ามาการีนเนี่ยมันทำจากน้ำมันพืชนะครับ เนยสดไม่มีไขมันทราน เนยเทียมมีไขมันทรานนะ เนยสดมันจะเป็นกรดไขมันอิ่มตัวนะฮะ มาการีนเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว อ่า เนยสดก็จะมีกลิ่นหอมธรรมชาติเลย แต่มาการีนเขาเป็นกลิ่นสังเคราะห์นะครับ กลิ่นสังเคราะห์คือแต่งกลิ่นให้มันเหมือนกลิ่นเนยสดตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เนยสดมันจะละลายง่ายนะครับ เวลาเราทำขนมเนี่ยจะสังเกตว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ยเนยละลายเป็นน้ำแล้ว แต่ว่ามาการีนเนี่ยมันจะคงตัวนะ การเก็บรักษาเนยสดเนี่ยจำเป็นต้องแช่ตู้เย็นนะ แต่ว่ามาการีนไม่ต้องแช่นะครับ อ่า ความแตกต่างกันก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเนยสดที่ร้านเราใช้นะครับ ก็คือเนยยี่ห้อออคิดนะครับ เนยชนิดเค็มตราออคิดนะครับ ลังจะเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวผมเปิด Google ให้ดู ลังจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ลังจะเป็นสีน้ำเงิน เนยสดเค็มออคิด ซึ่งเนยสดเค็มออคิดเองเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดเนาะ มันก็จะมีเกรดท็อป เกรดกลาง แล้วก็เกรดต่ำนะ เราใช้เกรดกลางดีกว่า เนี่ยเราเดินทางสายกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูนะ เปิดรูปให้ดูแบบลังที่ผมใช้ก็คือซื้อทีละห้ากิโลกรัมนะครับ ซื้อทีละห้ากิโลกรัม มันจะได้ราคาประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะ นี่เจอแล้วครับ เห็นไหม ลังสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เนยสดเค็มออคิดลังสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนลังสีเหลืองนะครับ มีลังสีเหลืองอยู่เนี่ย อันนั้นนะคือเกรดท็อปนะครับ จะราคาแพงมาก โลละหลายร้อยนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ที่หลายคนส่งมาถามผมว่าเนยแบบนี้ใช้ได้ไหมเนยเนยเอาขีด อ่าซองสีเหลืองๆเนี่ยซองฟอยล์สีเหลืองๆเนี่ย ที่ไปซื้อในเซเว่นอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกๆเราก็ใช้แบบนั้นเหมือนกันแต่ราคาโคตรแพงนะครับก้อนนี้ประมาณเท่าไหร่สองร้อยได้มั้ง เออไม่ไม่ไม่ถึงกิโลนะเนี่ย ซึ่งราคาแพงนะครับเราก็เลยไม่ใช้เราก็เลยมาใช้เนยสดเอาขีดเค็มลังสีน้ำเงินนะ เราซื้อที่แมคโครลังละเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาทประมาณนี้อืม หรือใครแบบสะดวกสั่งใน Shopee Lazada เขาก็มีขายเหมือนกันนะครับ เขาก็มีขายมีส่งเหมือนกันอืม โอเคครับสำหรับเรื่องเนยเนาะแล้วใครอยากรู้ เรื่องเรื่องเนยที่มันลึกกว่านี้ก็คอมเมนต์มาถามนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้ เออเนาะ โอเคส่วนเรื่องอีกอีกอันนึงลืมลืมลืม มาการีนนะฮะมาการีน หลายคน ถามว่าใช้มาการีนยี่ห้ออะไรก็ ที่ที่มันกลิ่นเหมือนเนยสดเลยก็จะมียี่ห้อนี้ครับ บูเบน อ่ามันเป็นมาการีนแบบนี้นะ ใช้ได้ครับของเบสฟู้ด นี่ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับเป็นกลิ่นเนยสดใช้แทนเนยสดได้แต่ว่าความแตกต่างก็อย่างที่พูดไปแล้วต้นคลิปนะ ก็เลือกใช้เอาแล้วก็มีเนยเทียมนะครับอีกอย่างหนึ่งแถม ใครอยากจะใช้เนยเทียม เนยเทียมเค็ม มีคนแนะนำนะว่าให้ใช้ยี่ห้อ อืมเซนอะใช่ไหมเชสเชสไม่ใช่เซนโอ้ นี่ยี่ห้อเชส เป็นเนยเหลือง เนยเทียมเนยเหลืองมาการีนเหมือนกันแหละประเภทมาการีนเหมือนกันกับเบสฟู้ดเมื่อกี้แหละ เนยเหลืองนะ ก็เขาก็บอกว่าสวยไอ้หอมเหมือนกันนะ เออแล้วก็มีเนยป๊อปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับเฉลี่ยโลประมาณ ห้าสิบเจ็ดสิบ ประมาณเนี้ยอืมก็ ไปเลือกใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้ อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพด้วยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ